สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เก๋านักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่วัดดงเย็นอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิกันครับ วัดดงเย็นนี่ ออกไปทางจากเมืองชัยภูมิไปทางแก้งคอนะครับ อยู่ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบ นาทีหรือประมาณสาม สามสิบ กิโลนะครับ ก็จะถึงวัดดงเย็นนะครับ เป็นวัดที่ผมขับผ่านอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่กล้าเข้าสักที เพราะรู้สึกว่าเหมือนวัดร้างนะครับ แต่ด้วยข้อสงสัยที่อยากรู้ว่าหลวงปู่พิลาเนี่ยท่านเป็นใคร แล้ววัดที่ดูเหมือนวัดร้างข้างในจะเป็นยังไง วัดของเกจิดังของคนในพื้นที่ในอดีตจะเป็นยังไง เราก็มาถึงปากทางเข้าของวัดดงเย็นแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป ประตูโขงจะไม่ได้เขียนว่าวัดดงเย็นนะ เขียนว่าวัด วิสุทธิคุณารามนะครับ เป็นชื่อของพระครูทัศนวิสุทธิ์ หรือหลวงปู่พิลานะครับ เป็นการ ถวายชื่อแด่ พระผู้มีคุณูปการต่อวัดนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่พิลา ที่เป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ วัดดงเย็นจริงๆแล้วถูกสร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่เองครับ นี่เองนี่คือก็หลายปีแล้ว จริงๆวัดถูกตั้งอยู่บนภูเขาสูงนู่น คือข้างหลังจากวัดปัจจุบันนี้ไปอีกนะ อยู่บนเขาสูงเขาจึงเรียกว่าวัดสูง แล้วก็ค่อยขยับลงมาเพราะว่า เป็นการลุกล้ำเขตเจ้าหน้าที่นะ ก็เลยมา สร้างวัดที่ตรงไหล่เขา ด้านซ้ายก็จะเป็นศาลาสำหรับพักของคนที่ใช้เส้นทางนี้ครับ ทั้งพระทั้งโยม ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นก้อนหิน เอ่อ เป็นก้อนหินเหมือน เหมือนไปเที่ยวอุทยานอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่ง ภูเขาในชัยภูมิเขาเรียกว่าเทือกเขาภูแลนคา ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นตลอดเส้นเลยนะ เท่าที่จำไม่ผิดตั้งแต่นู้นตั้งแต่วัดเขาบางเหยอาจารย์นกมาจนถึงที่นี่นะครับ ก็ยังเป็นก้อนหินประมาณนี้นะครับ เหมือนไปเที่ยวอุทยานป่าหินงามอะไรอย่างนั้นครับ ตรงมาก็จะเจอเมรุนะฮะ หรือเมนนั่นเอง ก็จะมีห้องน้ำมีศาลามีเมนเล็กๆ มินิมอลนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ไว้สูบน้ำไปใช้ข้างบนมั้งนะ แต่ดูมีสูบด้วย ตรงนี้ก็กำลังขึ้นไปที่วัดนะ ก็จะมีกระถางต้นไม้เหลืองๆไว้ปลูกต้นไม้ ครับ แล้วก็เข้าสู่ประตูวัด เป็นที่เรียบร้อย เห็นด้านหน้าเลยก็คือพระอุโบสถหลังใหม่หรือหลังปัจจุบันของวัดดงเย็นนะตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่สูงจากพื้นตรงนี้ขึ้นไปเยอะพอสมควรนะครับ เด่นตระหง่าสวยงาม นี่อุโบสถ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่พักสงฆ์นะครับ ก็ มีหลายศาลา แล้วก็เป็นลานกว้างๆนะครับ มีหมาเยอะด้วย หมาที่นี่เห่าเก่ง นะครับ แต่ไม่กัดนะครับ นี่ก็เป็นลานกว้างๆมีเนิน ตรงนี้ขึ้นมาครับ <coughs> ซึ่งตรงนี้ ในอดีตนี่เคยเป็นก้อนหินเหมือนตรงที่เราขับรถผ่านมานะครับ แต่ว่า ท่านหลวงปู่พิลาได้นำพาพระและเณรไปทุบให้ราบเตียน ให้แบบเรียบๆสวยงามใช้งานสะดวกครับ ตรงนี้ก็เป็นลาน ตรงกลางวัดนะครับ หินตรงนี้สวยงามมาก เป็นหินที่มาจากดินแดงนะครับ ก็ผสมกับดอกไม้สีม่วงที่อยู่ในวัดสวยงามมากจริงๆ อ่า ตรงนี้ก็ร่มรื่น ถ้าเป็นวัดอื่นนี่ตัดต้นไม้ทิ้งหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆังแล้วก็มีพระพุทธรูปสี่รูปห้ารูปหกรูป ตรงนี้เป็น พระแม่ธรณีมวยผมแล้วก็เต่าครับเป็นอยู่กลางสระน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปที่ชาวบ้านสร้างถวาย ตรงนี้เป็นศาลาพลญาโณนะที่ถูกสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทางเข้าคลาสสิกดีมากครับ อายุ สามสิบ กว่าปีใช้งานได้ปกติอยู่ คือท่านพระอาจารย์เมฆครับ เป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบันที่อยู่วัดดงเย็น ท่านก็ ทำการนำชมวัดนะครับนำเที่ยววัด ว่า มีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี แก๊งหมา หมาหมาน้องหมา เต็มไปหมดเลยครับ ก็จะเป็น หมาที่คนแถวนี้หรืออาจจะเป็นแถวอื่นนำมาปล่อยที่วัดให้วัดดูแลนะครับ ใครว่างๆก็มาให้ข้าวน้องหมา แล้วก็มีแมวด้วยนะ มีน้องแมวด้วย มีเป็นสิบสิบตัวเลย ท่านพระอาจารย์เมฆบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วหมาแมว เออ อย่างน้อยๆจะเอามาปล่อยให้พระเลี้ยงก็เอาข้าวมาด้วย <laughs> เอาข้าวมาให้บ่อยๆหน่อย อ่า เรากำลังจะเข้าไปใน ศาลาของหลวงปู่ ซึ่งข้างในก็ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ มีพระพุทธรูปอยู่หลายรูปนะครับ มี ป้าย ตาตั้งวัดเอกสารต่างๆเกี่ยวกับวัดนะครับ ก็ติดแสดงให้ได้ดู นี่เป็นภาพประติมากรรมกรอบรูปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขากวางไม้นะครับ ไม่ใช่เขากวางจริง นี่ก็เป็นพระพุทธรูปหลายยุคหลายสมัยนะครับ องค์นี้ก็เป็นโลหะครับ นี่ก็เป็น หินทราย อ่า นี่หินทราย นี่น่าจะเป็นปูนมั้ง ปูนแหละ เป็นโกศนะครับ นี่เป็นอัฐิหลวงปู่ครับ องค์นี้น่าจะเป็นสมัยธราวดีนะ องค์เครื่องเป็นพระหรือเป็นกษัตริย์ไม่แน่ใจไม่ลึกครับ ส่วนองค์นี้ผมดูเป็นพระนาคปกมีรอยนาคอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงพระที่ยังไม่เก่ามากองค์ด้านหลัง ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระล้านช้างนะครับ นี่นี่เป็นอัฐิของพ่อแม่ของหลวงปู่นะครับ พระพุทธรูปพระพุทธรูปหลายองค์ นี่คือผู้ที่ถวายฐานองค์พระนะครับ พระเหล่านี้มีญาติโยมในหมู่บ้านนำมาถวายนะครับคนมีจิตศรัทธาเขานำมาถวายที่ขุดพบเจอในหมู่บ้าน ไม่ได้พบเจอที่บนวัดนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปของหลวงปู่พิลาครับ รูปนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนรูปนี้คาดว่าปี สี่สิบ นะครับ นี่ปี สี่สิบ ก็จะเริ่มมีสีแล้ว ส่วนปี หนึ่งห้า นี่ก็จะออกแดงๆนะ ออกดำแดง นี่หลวงปู่ยังหนุ่มๆอยู่ นี่เริ่มมีอายุแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหมอนพระไตรปิฎกนะฮะ รูปครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่อยู่ในวัดเขากวางไม้ รูปรอห้า นาฬิกาโบราณ น้ำแพ็ค เออ ผมจะอธิบายทำไม นี่ก็เป็นห้องเก็บของครับ กว้างสวยงามใช้งานได้อยู่ครับ ตรงนี้เป็นเรือโบราณ น่าจะถูกนำมาถวาย ส่วนนี้เป็นป้ายแสดงตาตั้งวัดนะครับ ตรงนี้มูลนิธิเมตตาธรรมครับของหลวงปู่น่าจะไม่ได้ไปต่อเพราะหลวงปู่ละสังขารก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นวัดสูงครับ ด้านซ้ายเป็นอุโบสถเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลวงปู่ได้เป็นอุปัชฌาย์ปี สามสิบสาม นะ อุโบสถนี้ถูกใช้งานมา สี่ ปี หลังจากสร้างเสร็จหนึ่งปีก็เริ่มสร้างอุโบสถหลังใหม่นี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะ สร้างอุโบสถหลังนี้แล้วเสร็จใช้เวลา สี่ ปี ไหม สร้างปี สามเก้า อ่ะ สี่ ปี อุโบสถนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีญาติโยมที่ไหนพาลูกเต้ามาบวชที่วัดแห่งนี้ครับ หลังจากหลวงปู่พิลา มรณภาพไปก็ทั้งพระลูกวัดก็ห่างหายไป ทั้งญาติโยมก็ห่างหาย มีแต่หมากับแมวนี่แหละเข้ามาเยอะจริงนะฮะ เยอะวุ่นวายกัดกันแซวนะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็อยากให้แวะเข้ามาทำบุญสักนิดสักหน่อยครับ ให้อาหารน้องหมาน้องแมว ถวายน้ำให้กับพระนะ หรือถวายปัจจัยไว้บำรุงศาสนสถาน ดีกว่าไปช่วยวัดใหญ่ๆที่เขามีเยอะแล้วนะครับ แบ่งสักนิดสักหน่อยมาช่วยวัดเล็กๆกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น มณฑปของหลวงปู่พิลานะครับ นี่โอ้โหแมวกระโดดชนประตูครับ แมวไปเล่นกับหลวงปู่ไปอยู่กับหลวงปู่พิลา ประตูก็จะฝืดๆหน่อยเพราะก็ไม่ค่อยมีคนแวะเข้ามากราบหลวงปู่สักเท่าไหร่นะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่นะครับ นี่ก็เป็น อัฐบริขารนะครับ มีทั้งบาตรทั้งกระติกน้ำนะ เป็นรูปหลวงปู่คมๆชัดๆเลยนะครับ เก็บรักษาได้ดีมากครับของทุกชิ้นอัฐบริขารทุกอย่างเก็บได้อย่างดีนะ เป็น มณฑปทรงเก้าเหลี่ยมมั้งนะน่าจะเก้าเหลี่ยมเหมือนเหรียญของหลวงปู่ อันนี้เป็นทางลงจากสดนี่เป็นลงไป บิณฑบาตนะครับกับชาวบ้านนี่เป็นทางรถยนต์วิ่งขึ้นมา ผ่านหน้าอุโบสถที่ผมขับขึ้นมานะฮะนี่ สวยงามนะมุมนี้สวยมากจริง อ่านี่เป็นมุมด้านขึ้นอุโบสถก็สวยครับ ท่านใดมีลูกหลานอยากให้มาบวชวัดป่าแนะนำเลยนะฮะอ่านี่เป็นวิวตรงศาลาข้างกุฏิของพระอาจารย์เมฆนะครับ สวยงามบรรยากาศดีมาก ขอบคุณครับ